พี่น้อง เห็นบรรยากาศมันดีๆ คือว่าครึ้มๆ ครึ้มๆ แจ้งๆ แนวใดก็บ่ฮู้บุ ปะ ย่างลงหนองปะ ปะพี่น้อง มันเป็นแบบใดบุ มันเป็นแบบว่า สบายดีกันตอนเช้าเด้อพี่น้อง สบายดี สบายดี บรรยากาศ เข้ามาแต่ยามเบ็ด มาเดี่ยว ฝนไก่ตอก นำพาโดยพ่อสม เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง หายามเบ็ดมาหัวแซวๆ อยู่ ฝนหยีๆ อยู่เลยเนี่ย เบิ่งพี่น้อง นั่น เขามันก็ต่างโลดได้ ฝนตกใส่นะพี่น้องเอ้ย อีหลี เฮาสิลงหนอง บรรยากาศมันคือดีแท้ซะดอก ถ่ายไปสั่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ หยังก็ฝากเบิ่งฝากชมกันคือเก่าเด้อพี่น้อง ป้า บ่าวจ่อยไปเลาะนาละ เธอไปปล่อยน้ำออกแล้วบ่เนาะ น้ำมันอมเขา เขาพัดมานแหละ บัดสิเอาน้ำแช่อมอยู่บ่ได้ได้พี่น้อง เขาออกพัดฝนพัดมาตกบัดนี้ เกสรเขามันสิบ่หล่นหมดบ่ เบิ่ง สิบ่ได้ไปไสแล้วมื้อนี้นะพี่น้อง มันก็สิเบิดมื้อเบิดเว็นหั้นแหละ เขาออกเบิดละ ซุมดำก่อนน่ะออกเบิดละเด้อ ได้ลักมุมลักมองเบิดละ มันก็สิซุ่มสิซิมไปเบิดแล้วพี่น้อง ออกกันไปหมดแล้ว เบิ่งดู งัวมากินข้าว หญ้านั่นนี่กะ ป้า พี่น้อง ออกไปแล้ว <laughs> ออกมาผัดฝนผัดตกใส่ เกสรฮอดบ่มี ข้าวกะ ออกหมดแล้ว ออกหมดแล้ว โอ้ย พี่น้อง ออกมาก็บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอีหยังอันนี้ เอ้า คือเป็นจั่งซี้ โอ้ย เกสรมันฮอดบ่มีซ้ำ ปกติข้าวออกเกสรมันกะ ตายแล้วพี่น้อง มันกะลีบแล้วอันนี้นะฮะ ลีบเบิด ออกมานะลีบเบิด โอ้ สิ โถ กกข้าวพี่น้อง เข้ามาใส่เบ็ด ข้าวออกผัดฝนฮำ ก็บ่อยากงามปานใดเด้นี่นะ <coughs> เพิ่นให้มันเป่งออกเนาะ แถวไฮ่นานี่กะ โอ้ย ออกตอนฝนฮำ บ่เป็นตาเรื่องเว้ย มันบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่น้อง ป้าหญ้า แท้กะลกก็ได้นะนี่นะ ลงไปอันนั้นบางหันนะ ข้าวตายหญ้าขึ้น ผู้ เบิ่งดู อันหญ้าแด่นั่นนะ พูน ออกเบิดแล้ว ยายลักมอง หนากว่าเก่าแล้ว สิว่าแนวใด เจ้าเอ้ย พูน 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 ออกมาเกสรก็บ่อยู่แล้ว ของฝนตก พายุเอ้ย ไปไวเนี่ย ข้าวผู้ขาพร้อมออก พู้น ในพายนี่ก็ออกคือกันได้นี่นะพี่น้อง โก้โก้โก้ ออกเบิดแล้ว ซุมนี่ของดำก่อน อ้าย ออกเบิดแล้ว <laughs> ออกเบิดแล้วพี่น้อง ออกเบิดแล้ว ออกเบิดแล้ว เออ เด้ น้ำมันอมข้าวแล้วเพิ่นเป่งออก ผู้ โอ้ น้ำมันอมข้าวมาน ผู้ไปเบิ่งปากทางพายพี่น้อง ให้เพิ่นเป่งออก เบิ่งบรรยากาศ ເຂົ້າມັນມານຢູ່ ເຂົ້າມັນມານຢູ່ ເລີຍໄປ ເຮົາຊິໄປເອົານ້ຳອຸ້ມໄວ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນມານເບິດແລ້ວ. ໂອ້ ປາດໂທ້ ນ້ຳອົມເຂົ້າຢູ່ ກໍເລີຍວ່າໃຫ້ເປັ່ງອອກຊະ ເຕັມທີ່ຈະວ່າເນົ່າຄາທ້ອງແລ້ວບໍ່ຈັກ. ຝົນກໍມາ ກໍມາຕອນນີ້. ເປັ່ງອອກແລ້ວ ມັນມາ ມັນບີເບິດແຫຼະ ວ່າຊິໄປແຊ່ນ້ຳຢູ່. ປາໂທ້ ນ້ຳກໍນ້ຳອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍເນາະນະ. ເອົາອອກຫຼາຍເຕີບຢູ່ບໍ່ເດ້ເນາະ. ຫຼີເພິ່ນນະຮອດບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ. ອາໂກ ປ່ອຍນ້ຳອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອຸ້ຍ ກູເກືອບຕາຍ. ປ່ອຍອອກໜ້ອຍເຖາະວະ. ປາດ ມັນຖ້ວມເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ໄປຂຶ້ນບາດນີ້. ພາຍຸພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນຍາມນີ້ມາລະພາຍຸ ຕັ້ງແຕ່ເຂົ້າຍັງຕ້ອງການນ້ຳນະ ບໍ່ມີ ຈັກວ່າໃສ ມີແຕ່ແດດ. ບັດຍາມເຂົ້າບໍ່ຕ້ອງການນ້ຳແລ້ວເນາະ ແຕ່ແມ່ນມັກເຮັດຕົງກັນຂ້າມກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ກີ້ນະຈັກເປັນຫຍັງຈັ່ງບໍ່ມາ ຝົນກະ ບັດຕອນຕ້ອງການນະ ບັດຕອນບໍ່ຕ້ອງການນີ້ ອູ້ຍ ຈະແມ່ນເພິ່ນມາດີ ພຸ້ນ <coughs> ເຊັງກັນໄປເລີຍ.
บ่กลับเลยทางเก่า ออกไปเลยพี่น้อง จักสิได้จักอัน จักสิได้ส่ำใดแล้วมื้อนี้นะ ปีนี้นะ เขาว่าได้อันสามส่วนเสียส่วนหนึ่ง ย่านได้ส่วนเดียวเสีย ย่านได้ส่วนเดียวเสียอัน เป็นส่วนหลายอยู่พี่น้อง สมมุติ 10 ส่วนเสียส่วนหนึ่งได้เก้าส่วนว่าซั่น ย่านเสียเก้าส่วนได้ส่วนหนึ่งอยู่ปีนี้ คันเป็นแบบซี้นะ เฮ้ย จะละบั่นบืน ดำนาจะสิเป็นสิตาย ดำนาคนเดียวกะบ่แล้วกะซูซี่ เขาว่าย่านเพิ่น ย่านเสียดายเพิ่นเอานาให้ น้ำท่วมบ่จักนี่นะ เออ คือบ่เป่งออกอีกวะ เป่งออกอีกอันนี้นะ เออ มันท่วมเขานี่ ไฮ่ใดมันท่วมเขาก็เป่งออกอีกติ เขามันออก เลาะน้ำนาอยู่คู่มื้อคู่มื้อใด บ่ได้จักไปสั่ง พี่น้องเอ้ย นี่ก็เป่งออกติ มันท่วมเขา สุดแต่เลาะนา อัพคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีดี